The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law of karma.
คุณแม่ของลูก เป็นผู้ที่ผูกพันกับน้องชายคนที่สองมา น้องชายคนนี้เคยบวช แต่คุณแม่ให้สึกออกมา พอคุณแม่มาเป็นแม่ครัวที่ครัวมหาทาน อ๋อก็อยู่แถวๆนี้สิ น้องชายคนนี้ ก็ทำให้คุณแม่ต้องออกไป ผลัดกัน ปัจจุบันนี้ทั้งสองอยู่ด้วยกัน ด้วยความรักแต่ทะเลาะกันแทบทุกวัน น้องสาวคนที่สามลูกสามีได้เป็นคนอังกฤษ รูปหล่อ ก็รู้จักวัดพระธรรมกาย สามีมีรายได้นับแสนบาท แต่ต่อมาถูกเลขาโกงจนหมดตัวและตกงาน จึงชวนขึ้นไปปฏิบัติธรรม สามีของน้องสาวนั่งสมาธิได้ดี เห็นหลวงปู่ในดวงแก้ว พอกลับลงมาก็ได้งานใหม่ มีรายได้มากกว่าเดิมถึง3 เท่า มีรายได้มากกว่าเดิมถึง3 เท่าจึงมาวัดเป็นประจำจนถึงปัจจุบัน ครั้งหนึ่งสามีเขาเคยไปเล่นเจ็ตสกี ที่พัทยาแล้วจมน้ำ เนื่องจากเขาเป็นหนุ่มรูปหล่อ น้ำหนักตัวตอนนั้นแค่120 กิโล แต่เป็นคนช่วยไว้ทันจึงรอดตาย มีหมอดูทักว่าเขาหมดอายุแล้ว แต่ที่รอดตายไม่ได้เพราะน้องสาวลูกทำบุญใหญ่ที่วัดพระธรรมกายให้สามีของเขาหลายอย่างทีเดียว โดยเฉพาะสร้างพระธรรมกายประจำตัวให้หลายองค์ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย และก็เป็นประธานงานบุญใหญ่หลายงาน ปัจจุบันสามีของน้องสาวเป็นโรคเบาหวาน และมีอาการอาเจียนเวียนศีรษะ แต่หมอกลับหาสาเหตุไม่พบ ก็แปลกดีเหมือนกันนะ น้องสาวคนที่สี่ใช้ชีวิตแบบผู้หญิงไฮโซ ชวนทำบุญก็ทำแบบเสียไม่ได้ พี่สาวของเขาคือน้องสาวคนที่สามเคยชวนทำบุญสร้างพระ ธรรมกายประจำตัวหนึ่งองค์ แต่เวลาไม่พอใจอะไรกับพี่สาวเขาจะขอเงินคืนทุกที อดีตแต่เขาเคยมีเงินหลายล้านบาท แต่ก็ไม่สนใจทำบุญเพราะกลัวจนลง ปัจจุบันเขามีความทุกข์ใจมากเพราะเงินหมดลงทุกวัน เนื่องจากธุรกิจที่ทำอยู่นั้นไม่ได้ให้ผลตามที่คาดไว้ ถึงขนาดนี้แล้วเธอก็ยังไม่ยอมเชื่อเรื่องบุญว่าจะช่วยได้ แม่ของลูกเคยไปดูดวงของน้องสาว เพราะเป็นห่วงน้องสาวคนนี้มาก หมอดูบอกว่าน้องสาวคนนี้ ตอนนี้เขายังไม่เชื่อเรื่องบุญ แต่เวลาถึงเวลาที่เขาจะเข้าวัด เขาจะโกนหัวบวชเลย น้องชายคนที่ห้าเคยไปปฏิบัติธรรมที่สวนบัวรีสอร์ทครั้งหนึ่ง ขณะนั่งสมาธิ ก็เห็นหลวงปู่ในสมาธิเดินออกมาจากภาคข้างหลังพระอาจารย์ ลูบหัวเขาแล้วก็บอกว่าอย่าดื้อนะ อย่าซนนะ แต่หลังกลับจากการปฏิบัติธรรมเขาก็ไปค้ายาบ้า อีกทั้งยังได้ไปเอาลูกนกฮูกมาเลี้ยง โดยยิงแม่นกฮูกตายในสวน แล้วทำหน้าที่เป็นแม่นกฮูกแทน คือเลี้ยงลูกนกฮูก หลังจากนั้น1 สัปดาห์ขณะขับรถอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ระหว่างจอดรถอยู่ที่สี่แยกไฟแดง ทั้งๆที่รถก็เพิ่งจะซื้อใหม่ได้5 วัน แอร์ก็เย็นเฉียบ แต่เขาเปิดกระจกรถ แล้วก็มีคนขี่รถจักรยานยนต์มาจ่อยิงที่ศีรษะของเขา1 นัด เลือดท่วมตัวดับสยองตายคาที่โดยไม่ทราบสาเหตุ แล้วก็ได้สร้างพระธรรมกายประจำตัวให้1 องค์ แล้วอุทิศบุญให้เขาทุกบุญ ไม่นานเพื่อนบ้านฝันเห็นเขามาบอกว่าจะไปเกิดแล้วนะ เพราะพี่สาวทำบุญสร้างพระธรรมกายประจำตัวให้ เป็นบุญใหญ่มากอยู่ไม่ไหวแล้วจะไปเกิดแล้ว ซึ่งบังเอิญหลังจากนั้นไม่นานพี่สาวของอดีตแฟนน้องชายคนที่ตาย พี่สาวของอดีตแฟน ของน้องชายคนที่ตาย ได้คลอดบุตรชาย1 คน ทุกคนยังคิดว่าน้องชายไปเกิดเป็นเด็กคนนั้น ลูกเคยมีแฟนนับถือศาสนาอื่น ลูกชวนเข้ามาวัดพระธรรมกาย คืนก่อนมาวัด เขาฝันเห็นหลวงปู่แต่ไม่รู้จัก พอมาวัดเขาเห็นรูปหลวงปู่ในวัดเขาก็เดินตามหา หาไม่พบ ก็เลยถามลูกว่าจะไปหาพระองค์นี้ได้ที่ไหน เพราะเขาฝันเห็นเมื่อคืนนี้ ลูกก็เลยเล่าเรื่องหลวงปู่ให้เขาฟังเขาก็เริ่มศรัทธา แล้วก็ลองนั่งสมาธิ จนเห็นองค์พระ แล้วก็ตั้งใจจะบวชที่วัดพระธรรมกาย แต่ก่อนบวช1 วัน คุณแม่เขามาตามที่วัดขอร้องไม่ให้บวช เพราะว่านับถือศาสนาอื่นไม่ใช่ชาวพุทธ และแกล้งทำเป็นลมชักดิ้นทุรนทุรายเหมือนคนเป็นลมบ้าหมู เขาตกใจจึงต้องนำแม่กลับไปส่งที่บ้าน เมื่อไปถึงที่บ้านแม่ปิดประตูขังเขาไว้ไม่ยอมให้กลับไปบวช นี่ก็เป็นเทคนิคของคุณแม่ ที่ยังไม่เข้าใจเรื่องพระเรื่องการบวชพระ เขาก็พยายามปีนหน้าต่างหนีแม่ แม่ก็ดักข้างล่าง ก็ปีนหลังบ้าน แม่ก็ถืออีโต้ไว้ ถือไว้ในมือ คุมตัวเขาตลอดเวลาไม่ยอมหลับนอนทั้งคืน บอกว่า ถ้าจะไปบวชก็ต้องผ่านศพแม่ไปก่อน <laughs> เขาไม่มีทางหนีแม่ออกไปได้ ตกลงกันเลยไม่ได้บวชที่วัดเบญจมบพิตรตามพิธีกรรมที่ฝ่ายอบรมจัดให้ แต่วันรุ่งขึ้นเขาก็ได้มาบวช ที่วัดเกิดการอุดมคลองสามแทน เพราะแม่เข้าใจว่าวันบวชเสร็จสิ้นแล้ว จึงไม่ได้ไปขัดขวางเขาอีก แล้วเขาก็ได้บวชอยู่จนจบโครงการ หลังจากลาสิกขาออกมาไม่ถึงปี เขาก็ได้ลงไปบ้านของเขาที่ภาคใต้จังหวัดนราธิวาสอ๋ออยู่จังหวัดนราธิวาส เพื่อขออนุญาตพ่อแม่มาบวชครั้งที่สอง เป็นการบวชตลอดชีวิต พ่ออนุญาต เขาก็เลยมาบวช วันที่เขาบวช พ่อเขาก็ตายพอดี ต่อมาแม่และญาติมาบอกให้สึกออกไปนับถือศาสนานั้นเหมือนเดิม แต่เขาก็ไม่ยอมสึก บวชอยู่ได้ถึง4 ปี 4 พรรษา ตลอดเวลา4 ปีนี้ญาติพี่น้องโทรมาชวนให้ลาสิกขาตลอดเลย จนวันหนึ่ง แม่ ก็เขียนจดหมายฝากญาติมาบอกว่า แม่ป่วยหนักกำลังจะตาย ขอให้ลูกกลับไปดูใจแม่ก่อนตายสักครั้ง แม่อ้อน เมื่อไปถึงบ้านแม่ที่จังหวัดนราธิวาสก็ถูกญาติราว10 กว่าคนจับล่ามโซ่ไว้ทั้งมือและเท้า กระชากอุ้ยอ่านได้ป่ะนี้ จีวรออกจากตัว แล้วย่าม อะไรต่ออะไรในย่ามเผารวมกันหมด แล้วฉีดยาสลบถึง11 เข็มเพราะกลัวเขาจะไม่สลบ ฉีดยาสลบ11 เข็ม เขาดิ้นรนต่อสู้ ขนาด11 เข็มแล้วนะ แต่ไม่สามารถสู้คนที่10ทั้ง10 คนได้ เขาสลบไปเมื่อถูกฉีดยาเข็มที่11เอา10 เข็มแรกไม่สลบ ฤทธิ์ สู้กันได้ สลบไปหลายวัน รู้สึกตัวฟื้นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองถูกขังอยู่ในถ้ำแถวป่าเขตชายแดนไทยมาเลเซีย รอบๆตัวมีญาติ หน้าตาทะมึงถึงดุร้าย ถือปืนขู่ว่าถ้าออกไปจะยิงทิ้งทันที แต่ยังคิดหนีกลับไปบวชก็จะถูกฆ่า แล้วก็ให้เขาสาบานว่าจะกลับไปนับถือศาสนาเดิม และแต่งงานกับผู้หญิงที่พวกญาติเลือกให้ แล้วจะปล่อยตัว เขาถูกขังอยู่3 เดือน เขาจำใจต้องทำตามเพื่อเอาชีวิตรอดไว้ก่อน แล้วก็ค่อยคิดแก้ไขกันทีหลัง เรากลับถึงบ้านเขาก็หลอกญาติ ว่าเขาฝากบัตรประชาชนไว้กับตัวลูก ญาติจึงคุมตัวเขามาที่บ้านลูก เขาขอเข้าห้องน้ำ ซึ่งอยู่ชั้นบน ไม่ให้ญาติตามขึ้นไป ตั้งใจจะเล่าเรื่องนี้ให้ลูกฟัง ญาติจึงยอมปล่อยเขามาพบกับลูกตามลำพัง ฟังเขาแล้วลูกสงสารเขามาก โอ้ทำไมญาติเขาถึง ใจร้ายขนาดนี้ เผากระทั่ง ย่ามและของในย่าม เมื่อได้บัตรประชาชนจาก ลูกแล้วเขาก็ถูกญาติคุมตัวกลับไป และจากนั้นลูกกับเขาก็ไม่ได้พบกันอีกเลย เราไม่ได้พบกันอีกเลย คำถาม คุณแม่มีกรรมอะไรกับน้องชายถึงต้องทะเลาะกันทุกวันแต่ทิ้งกันไม่ได้ รักต้องทะเลาะ น้องชายคนที่สองที่อยู่กับแม่นี้เขาทำอาชีพปล่อยพระ เขาในที่นี้คือพระเครื่อง <laughs> เขาจะมีกรรมอะไรไหมคะ และจะแก้ไขอย่างไรเพื่อจะให้ทำอาชีพใหม่ ก็เลิกอาชีพนั้นก็ไปทำใหม่แล้วก็หมดเรื่อง แม่ของลูกหนีออกจากบ้านมาแต่งงานกับพ่อ การหนีออกจากบ้านเช่นนี้แม่จะมีวิบากกรรมที่ทำไว้กับพ่อแม่ของท่าน อย่างไรคะ คุณพ่อของลูกสายตามีปัญหา มองไม่ค่อยชัดแล้วก็เป็นไส้เลื่อนเพราะกรรมอะไร ทำอย่างไรจึงจะหายคะ บุพกรรมอะไรทำให้สามีน้องสาวคนที่สามต้องประสบอุบัติเหตุที่พัทยา เขารอดตายมาได้เพราะบุญอะไรมาช่วยไว้ เขาหมดอายุขัยตามที่หมอดูบอกจริงหรือเปล่า ขณะนี้เขาป่วยอยู่แต่หมอหาสาเหตุของโรคไม่พบ เป็นเพราะวิบากกรรมอะไร อายุจะยืนหรือไม่คะ บุญสร้างพระและบุญอื่นๆจะช่วยเขามีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้และร่ำรวยขึ้นใช่ไหมคะ พอถามเรื่องตายเสร็จก็ถามเรื่องรวยเลย น้องสาวคนที่สี่จะต้องหมดตัวก่อนแล้วค่อยเชื่อเรื่องบุญและมาเข้าวัด ได้บวชเป็นชีตามที่หมอดูทำนายหรือเปล่าคะ บุพกรรมใดเขาจึงประมาทในการทำบุญเช่นนั้น นี่พี่สาวเตือนผ่านจานดาวธรรม น้องชายคนที่ห้าขณะนั่งสมาธิเห็นหลวงปู่มาบอกว่าอย่าดื้อนะอย่าซนนะ หลวงปู่มาเตือนหรืออย่างไร บุพกรรมอะไรจึงถูกยิงตายตายแล้วเป็นไหน หลังตายใหม่ๆมีสภาพเป็นอย่างไรบ้าง อดีตแฟนที่นับถือศาสนาอื่นมีบุพกรรมอะไรที่ทำให้เขาต้องถูกแม่ของเขา กีดกันไม่ให้มาบวชตลอดชีวิต แล้วก็ยังถูกเอาตัวไปล่ามโซ่ฉีดยาสลบปลดจีวรไปเผา กักขังไว้ในถ้ำ แล้วบังคับให้กลับไปนับถือศาสนาเดิม แม่และญาติที่กระทำเช่นนั้นจะมีวิบากกรรมอย่างไร ทำไมเขาจึงต้องถูกบังคับไปแต่งงานกับหญิงที่เขาไม่ได้รัก ทั้งที่เขารักลูกมาก เขาทั้งสองมีบุพกรรมกันมาอย่างไร และลูกมีบุพกรรมส่วนตัวกับหญิงคนนี้หรือไม่คะ พ่อเขาทำไมยอมให้ลูกชายบวช แต่ไม่มีโอกาสเห็นผ้าเหลืองของลูกชาย แล้วทำไมถึงบังเอิญมาเสียชีวิตในวันที่ลูกชายบวช จะได้บุญจากการบวชของลูกชายหรือไม่ อันนี้น่าศึกษา กรรมอะไรที่ทำให้อดีตแฟนต้องพลัดไปสู่ศาสนาอื่น และจะมีหวังได้กลับมาอยู่ในหมู่คณะของเราอีกไหมคะ เขาหมดบุญในการบวชหรือเปล่าคะ เขาเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร เขาเคยเป็นอะไรกับลูกมาก่อนคะ ถามแถมเนาะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า คุณแม่ทะเลาะกับน้องชายทุกวัน แต่ทิ้งกันไม่ได้เพราะ ในอดีตและปัจจุบันน่ะ แม่ทำทานโดยไม่เคารพหลายครั้ง หลายครั้งนะ บางครั้งก็ชอบตำหนิพระ แล้วก็ในอดีตก็มีกรรมที่เถียงพ่อแม่มาด้วย โดยวิบากกรรมนี้ จึงต้องอยู่กับลูกที่ต้องทะเลาะเถียงกันทุกวัน แต่ไม่ได้มีกรรมร่วมกันมาจ้า ตามทันไหมจ๊ะ น้องชายคนที่สองมีอาชีพปล่อยพระเครื่อง ซึ่งเจตนาค้าขายเพื่อเลี้ยงชีพด้วยความหลง ได้ชื่อว่ายังไม่เคารพในพระรัตนตรัยโดยแท้จริง แต่เคารพแบบของขลัง แบบความขลัง มันปนความหลงไม่ได้ ประกอบไปด้วยปัญญาเนี่ย บางครั้งก็ต้องปั้นเรื่อง เพื่อให้ดู ขลังขึ้นมา จูงใจให้ เกิดความเชื่อถือเชื่อมั่นเชื่อใจอยากได้เอาไว้ หรือเพื่อปั่นราคาพระ เหมือนปั่นหุ้น ว่าองค์นี้นะมีประวัติอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆสารพัด เพราะนั้นบางครั้งอาจจะต้องหลอกลวงว่าเป็นของแท้บ้างเป็นต้นจะมีวิบากกรรมคือต้องไปอบายเพราะหลอกลวงใจมันสมองเช่นมหานรกขุมสี่จ้ะ แต่ถ้าค้าขายโดยสุจริตและสร้างกุศลไปด้วย แม้ค้าขายโดยสุจริตเนี่ยนะ เพราะเป็นอาชีพ แต่ก็ต้องทำบุญไปด้วย ก็จะไปได้อย่างมากกับสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา เพราะมีเชื้อแห่งความหลงไปอยู่สายวิทยาธรนั่นแหละ ไปเล็งไปส่องดูเนื้อมวลสาร ไปส่องดูประกอบด้วยมวลสารอะไร อย่างนั้นไง และยากที่จะมีดวงตาเห็นธรรมได้ จะแก้ไขให้เปลี่ยนอาชีพเป็นสัมมาอาชีวะที่ดีกว่านี้ยิ่งถ้าเป็นพระภิกษุด้วยยิ่ง ไม่ควรทำเลยจ้ะ แม่ของลูกหนีออกจากบ้านมาแต่งงานกับพ่อ การหนีออกจากบ้านโดยพ่อแม่ไม่เห็นด้วย จะมีวิบากกรรมคือ จะทำให้มีลูกที่ดื้อมาอยู่ในโอวาท และภพชาติต่อไปอาจจะต้องพลัดพรากจากบิดามารดาด้วยเหตุต่างๆ หรืออาจจะเป็นลูกกำพร้าที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่ เพราะกรรมที่ทำตัว เพราะกรรมที่ทำตัวเองเหมือนไม่มีพ่อแม่ในชาตินี้ ที่หนีจากท่านไปจ้ะ เข้าใจป่ะจ๊ะ
เข้าใจ
คือการหนีจากท่านมาพ่อแม่มาเนี่ยทั้งท่านมีชีวิตอยู่ทำประหนึ่งว่าท่านไม่มีชีวิตอยู่ อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปเจอมั่ง คุณพ่อสายตามีปัญหาและเป็นไส้เลื่อนเพราะ กรรมทั้งอดีตและปัจจุบัน เมื่อเล่นการพนันมักจะหาเทคนิคพรางตา เพื่อโกงขาพนันบ่อยๆนี่พรางตาไม่ให้เขาเห็นยังไงเนี่ยมันก็จะทำให้มีปัญหาที่สายตา รวมกับกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารมาส่งผลให้เป็นโรคไส้เลื่อนดังกล่าวจ้า จะแก้ไขก็ให้ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา บูชาประทีปบ่อยๆและอธิษฐานจิตให้เจอหมอดียาดี มารักษาทำให้อาการดีขึ้นจ้า สามีของน้องสาวคนที่สามต้องประสบอุบัติเหตุที่พัทยาเพราะ กรรมในอดีตเคยโยนลูกหมาลูกแมวลงไปในน้ำ ด้วยความคะนองจนมันตายหลายครั้ง ได้ตามมาส่งผลจ้า รอดตายมาได้ด้วยบุญที่ตัวเองและภรรยาทำให้จ้ะ ที่ตัวเองทำและภรรยาของตัวทำให้ แต่ยังไม่หมดอายุขัยตามที่หมอดูพยากรณ์เอาไว้จ้า ขณะนี้สามีน้องสาวคนที่สามป่วยแต่หมอหาสาเหตุไม่เจอเพราะ วิบากกรรมในอดีตที่ฆ่าสัตว์ทำอาหาร และวจีกรรมที่เคยล้อคนว่าอ้วน มาส่งผล ให้เป็นคนอ้วน และมีโรคเบาหวานความดันต่างๆเป็นต้นจ้ะ วิบากกรรมดังกล่าวยังบดบังอยู่จ้า บุญสร้างพระและบุญอื่นๆช่วยสามีน้องสาวร่ำรวยขึ้น รวมทั้งบุญในอดีตที่ทำไว้ด้วยมาช่วยเกื้อหนุนกันจ้า น้องสาวคนที่สี่หมอดูเคยทำนายว่าจะต้องหมดตัวก่อน แล้วจึงจะเข้าวัดบวชชีและเชื่อเรื่องบุญนั้น ก็เป็นเรื่องหลักวิชาของหมอดู แต่ที่เขาประมาทในการดำเนินชีวิตเพราะ ยังไม่เห็นทุกโทษภัยของชีวิตในวัฏสงสารจ้ะ อีกทั้งไม่ได้คบบัณฑิต และกัลยาณมิตรจ้าจึงดำเนินชีวิต ด้วยความประมาทอย่างนั้น น้องชายคนที่ห้าขณะนั่งสมาธิ เห็นภาพนิมิตหลวงปู่มาบอกว่าอย่าดื้อนะอย่าสนนะ ก็เป็นกุศลนิมิตที่เกิดขึ้นในขณะที่จิตเป็นสมาธิในระดับหนึ่งจ้า ถูกยิงตายเพราะคบคนพาลค้ายาบ้าในปัจจุบันจ้า กับกรรมในอดีตได้เป็นนักเลง ได้ฆ่าคนเพราะคบคนพาล ฆ่าคนตาย วิบากกรรมใดนี้มาส่งผล แต่คนที่ยิงนั้นไม่ใช่คู่เวรในอดีต แต่เป็นเพราะการขัดผลประโยชน์กันในปัจจุบัน และกรรมในอดีตบันดาลจ้า ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นมนุษย์แล้ว แต่ไม่ได้เป็นลูกพี่สาวของแฟน โดยบุญที่เคยทำไว้ในพระพุทธศาสนา คือบุญสร้างพระมาอุ้มไว้ไม่ให้ไปอบายจ้า อดีตแฟนเก่าที่นับถือศาสนาอื่น ถูกแม่ของเขากีดกันไม่ให้มาบวชตลอดชีวิต และยังถูกตัวไปล่ามโซ่ฉีดยาสลบปลดจีวร ไปเผา กักขังไว้ในถ้ำ และบังคับให้กลับไปนับถือศาสนาเดิมเพราะ ในอดีตเมื่อหลายพุทธันดรที่ผ่านมา เคยบวชอยู่กับหมู่คณะช่วงยาว และก็ได้เป็นพระพี่เลี้ยงดูแลพระบวชใหม่ บางครั้งเคยบีบบังคับพระบวชใหม่ให้ลาสิกขา เนื่องจากประพฤติไม่ถูกใจตัว ในฐานะตัวเป็นพระพี่เลี้ยง และหลายครั้งก็กระทบกระทั่งกับเพื่อนสหธรรมิก ที่บวชอยู่ด้วยกัน จนในที่สุดตัวเองก็หงุดหงิดแล้วก็ลาสิกขาออกไป นับถือลัทธิศาสนาอื่นในยุคนั้น แต่ว่าตอนหลังกลับตัวกลับใจมาสร้างบารมีกับหมู่คณะอีก โดยปรับความประพฤติใหม่ แต่กรรมเดิมมาส่งผล จึงทำให้ไปเกิดในครอบครัวนอกบุญญาเขต และถูกบังคับให้ลาสิกขาด้วยวิธีการที่โหดโฉดเหี้ยมดังกล่าวแล้วจ้า ตามทันไหมจ๊ะ แม่และญาติเขาก็จะมีวิบากกรรมคือ ก่อนตายถ้าหากภาพนี้มาปรากฏให้เห็นเป็นกรรมเป็นนิมิตจิตก็จะเศร้าหมอง ก็จะไปอบายในมหานรก ยาวนาน มหานรกอุสุทธยมโลกโอ้ก็จะมาเกิดนาน แต่ว่าเมื่อใดมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะอยู่นอกบุญญาเขตแล้วก็มีชีวิตที่ลำเค็ญจะลำบากมาก ก็จะอยู่นอกบุญญาเขตของพุทธศาสนาอย่างเงี้ยตลอดไป อีกยาวทีเดียว จนกว่าบุญชาติไหนๆมาส่งผลเลย มาเจอกัลยาณมิตร อดีตแฟนถูกบังคับให้แต่งงานกับหญิงที่เขาไม่รักเพราะในอดีต ได้เกิดในสังคมเกษตรกรรมและมักจับสัตว์ผสมพันธุ์กัน และมักชอบคลุมถุงชนลูกหลานให้แต่งงานกับคนที่ตนเองชอบจ้ะ เขาทั้งสองนะมีกรรมคล้ายๆกันแต่ไม่ได้มีบุพกรรมอะไรต่อกันจ้ะ อีกทั้งตัวลูกก็ไม่ได้มีบุพกรรมอะไรกับหญิงคนนี้จ้ะ แต่ลูกจะมีกรรมกาเม เจ้าชู้ มาก ที่บรรดาให้ลูกต้องเปลี่ยนคู่ไปเรื่อยๆจ้ะ ก็เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆล่ะจ้ะ เพราะฉะนั้นหักดิบนะลูกนะ หักดิบนะจ้า อาหมวยหักดิบจ้า พอเขายอมเขาบวชเพราะเห็นว่าลูกโตแล้ว ก็เลยไม่ขัดใจ ให้ลูกตัดสินใจเอง แต่ตนเองก็ไม่ได้มีศรัทธานะ แต่ก็ตามใจลูก แต่ตายในวันลูกชายบวชเพราะหมดอายุขัยพอดีจ้ะ ก็จะได้บุญที่ลูกชายบวชบ้างเพราะยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องราวในพุทธศาสนา แต่บุญก็ จะคุ้มอบายให้ในชาตินี้จ้ะ ชาตินี้ไม่ไปอบาย บุญบวชลูกชายคุ้มไว้ เขาเคยเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ผ่านมาในชีวิตของลูกจ้ะ และต่อไปบุญเก่าที่เขาเคยบวชกับหมู่คณะ ก็จะทำให้เขามีโอกาสกลับมาอยู่กับหมู่คณะได้อีก ต่อไปในภายหลังจ้ะ เขาเคยลูกถามว่าเขาเคยเป็นอะไรกับลูกเขาก็เคยเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ที่ผ่านมาในชีวิตของลูกจ้ะ ให้ลูกตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ในทุกบุญ และพิจารณาให้เห็นทุกโทษภัยในการครองเรือน หรือมีแฟนใหม่ๆเรื่อยๆบ่อยๆนะ พิจารณาเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยนะ สิ่งเหล่านี้ อีกทั้งให้พิจารณาข้อบกพร่องของตัวเอง และปรับปรุงแก้ไขเสียให้หมด ลูกก็จะเป็นคนที่น่ารัก ไม่กระทบกระทั่งกับใคร การสร้างบารมีก็จะราบรื่น สิ่งที่ลูกตั้งใจไว้ว่าจะไปพักกลางทางที่ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ ก็จะสมปรารถนาจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.